แต่ว่าไม่มีแนวโน้ม
เกษตรยุคใหม่สไตล์เจ้าสัวน้อยมาแล้วนะครับ
เรา ทั้งสองพรรคเนี่ยต้องการ
ครับผมกราบสวัสดีนะครับผม
คือประเทศเอเชีย
วันนี้อยู่กับบ้านองุ่นสวรรยานะครับผม
โดยตรง ก็เลย
เออกำลังรดน้ำให้
ดีเซล
ให้ปุ๋ยนะครับ
ก็ไป
รดน้ำให้ปุ๋ยกับต้นองุ่นนะครับ ถึงรอบแล้วนะครับ ถึงรอบให้แล้ว นะครับ ถึงรอบให้แล้วนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ
ไปที่หนึ่งครับ เพราะฉะนั้น
ที่บ้านองุ่นสวรรยาของเราผมจะให้ปุ๋ยทุกๆอ่า
นะครับ ต่อ
สามวัน สามวันสี่วันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ ถ้าไม่เกินไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ประมาณห้าวันน่ะเต็มที่คือ คือถ้าเลทก็คือประมาณห้าวันน่ะห้าวันครั้งหนึ่ง สี่วันห้าวันน่ะ ประมาณนี้นะครับ อืม จะให้ปุ๋ยช่วงนี้องุ่นก็เริ่มจะเข้าสีแล้วครับ เปลี่ยนปุ๋ย เอ่อเปลี่ยนปุ๋ยนะครับ เริ่มจะเปลี่ยนปุ๋ยแล้วนะครับ จากที่ ให้ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดตอนนี้ผม เอ่อ จะเปลี่ยนเป็นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเพราะว่าองุ่น ถึงที่ อ่า ถึงที่ที่เราต้องการแล้วนะครับ ถึงจุดที่เราต้องการแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ ผสมนะครับ ผมจะผสมกับ สิบหก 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 นะครับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ผมจะผสมกับ สิบหก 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 นะครับ
แล้วก็
นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ อืม นี่นี่นี่
เดินก็
นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับผม
ลด
อืม
เป็นแสนล้าน
นี่นะครับ
นะครับ
องุ่นจริงจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ นี่
แล้วก็ส่งการให้
นะครับ
เคยไปเจรจากับรัสเซีย
มันจะแก่เต็มที่แล้วนะครับ
บอกว่าก็มีมาตรการที่เกิดขึ้น
ผมจะให้ อ่าสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าผสมกับสิบหก สิบหก สิบหก เล็กน้อยนะครับผมจะผสมเล็กน้อย อืม ก็
อาจจะต้อง
ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่สวนใครแล้วกับใครมันนะ แต่ที่ผมทำที่ผมที่ผมใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ คือปกติผมก็ผสมคือยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกับสิบหก สิบหก สิบหกหรือว่าหรือไม่ก็สิบห้า สิบห้า สิบห้านะ มันก็ผสมอยู่แล้วนะครับ ผสมอยู่แล้ว อ่าอันนี้ผมก็ผสม เป็นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดกับสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ แต่ว่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ อ่างดไปแล้วครับ แต่ว่างดเป็นบางต้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าชุดนี้ต้นนี้ต้นนี้ที่ผมที่ผมให้สิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ดคือ เราจะปลูกก่อนนะครับอ่าเราจะปลูกก่อนประมาณสักสี่ต้นห้าต้นเนี่ยประมาณนี้นะครับ สี่ห้าต้นนะครับ แล้วก็ไออีกไออ่ายี่สิบต้นนะมาปลูกทีหลังนะครับ ก็ห่างกันประมาณสักเดือนสองเดือนไม่ไม่ถึงสองเดือนนะฮะ เออผมก็จะให้ ผมก็จะให้เป็นบางต้นนะครับ นะ อ่าก็ ไม่รู้นะ แต่ว่า อ่า ลักษณะของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การให้ปุ๋ย ก็คือ ปกติสวนอื่นเขาก็จะให้มันก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ จะ จะนั่นนะ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก นะครับ การให้ปุ๋ย อ่า องุ่นนะครับ ไม่ผิดหรอกนะครับ ใครจะให้ ให้แบบไหนทั้งทางใบ ทั้งให้ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยฉีด ปุ๋ยพ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ ได้ทุกอย่าง เพราะว่าพืช มันก็เหมือนกันกับ มนุษย์ ต้นไม้มีชีวิตเนาะ ต้นไม้มันก็มีชีวิตเหมือนกันแหละนะครับ อ่า เหมือนกัน คือเราให้สารอาหารให้อาหารเข้าไปเขาก็ แต่ว่าต้องให้ ต้องให้เพียงพอนะครับ ต้องให้ ให้มันพอดี ไม่ใช่ว่าเยอะเกินไปแล้วก็น้อยเกินไป นะครับ ให้เยอะเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ก็ให้เพียงพอกับความต้องการของเขานะครับ องุ่นต้นเล็กๆก็ให้น้อยๆนะครับ อ่า องุ่นต้นใหญ่ก็เพิ่มปริมาณขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็ ทางบ้านองุ่นสวรรยาก็ ก็นี่แหละครับ นี่นี่นี่ดูดู ไม่รู้นะ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าดูครับ ดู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  มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ต้น ต้นที่ ต้นที่เอามาปลูกก่อนนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่นะครับ ใหญ่ ครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีก รออีกสัก อีกสักครู่นะครับ อีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้พรุนนิ่งกันนะครับ ได้พรุนกิ่งองุ่นกัน นะครับ จริงๆแล้วผมก็เป็น เป็น เกษตรกรผู้ปลูกองุ่นปลูกใหม่แหละ คือผมปลูกใหม่เลย ถามว่า อ่า รู้อะไร ไม่รู้ ผมเรียนรู้กับผมเองโดย โดยตรงเองเลยนะครับ ผมเรียนรู้ โดยตรงเลย โดยมือผมเองเลย แล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างขององุ่นเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำ การให้ปุ๋ย การ ดูสภาพดินเปลี่ยนแปลงสภาพดินนะครับ จากที่ดิน ดินแน่นเราทำยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมา ผมทำด้วย ด้วยตัวเองหมดเลยนะครับ ผมทำแม้กระทั่ง ตอนองุ่นต้น ต้นเล็กๆเดือนสองเดือนเดี๋ยวผมจะดูทุกใบเลย ทุกใบทุกต้นเลยนะครับ อันนี้คือผมทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมดูทุกใบทุกต้น ผมให้เวลากับองุ่นมากเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตื่นขึ้นมา ผมให้เวลากับองุ่นเลยนะครับ อันนี้คือผม นะ ผมทำแบบนั้นจริงๆนะครับ อืม แต่แต่ตอนนี้มันก็ต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่มันก็ดูแลยังไม่ทั่วถึงแต่ว่าก็ดูทุกเช้านะครับตื่นขึ้นมาทุกเช้าเลยผมจะถือถ้วยกาแฟแล้วก็มาดูต้นองุ่นผมทุกเช้าทุกต้นเลยนะครับ อาจะเป็นลักษณะแบบนั้น มันจะดูดูดูแลเขามากเลย จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องอืมคนบ่มีลูกเนาะ เอาเลยเอาองุ่นเป็นลูกนะ เอาองุ่นเป็นลูกนะครับก็เบิ่งเพิ่นดูแลเพิ่นแยงเพิ่นอยู่นี่ล่ะ รักกว่าลูกอีกนะครับองุ่นนี่ก็ ก็ดีกันแต่มันมีความสุขที่ที่เราได้ดูแลธรรมชาตินะ มันมีความสุขล่ะครับเนี่ย นี่เย็นร่มเย็นดีแล้วครับเป็นสวนร่มเย็นดีเลยครับเป็น อ่าเป็นโซนที่จัดสวนได้เลยนะครับผมจัดสวนเป็น องุ่นก็ใบหนาใบใหญ่เนาะใบหนาเป็นสวนเป็นร้านเป็นสวนเราก็เข้าเป็นเป็นร่มจากที่นี่บ่มีร่มนะครับแต่กี้บ่มีร่มเลย นะครับแต่กี้เป็น พื้นที่ธรรมดาพื้นที่บ้านเนาะนี่เป็นที่บ้านบัดทีนี้ก็เลย เอาองุ่นมาปลูกแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นร้านเป็นร่มไปเลย ก็ถือว่าเป็นได้อยู่กับธรรมชาติเลยครับอืมได้อยู่กับธรรมชาติเลยนะครับ เอ่อมีความสุขบ่มีความสุขมากมายเลยนะครับมีความสุขมากมายเลยนะครับที่เราได้อยู่แบบนี้แล้วก็ได้ทำแบบนี้เนาะ นี่คือองุ่น นี่นี่นะครับต้นองุ่นโรงองุ่นนะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับโรงเราก็บ้านองุ่นสวรรยาเราก็ไม่ บ่ใหญ่ปานใดนะครับอ่าเราก็เฮ็ดบ่ใหญ่แต่ว่าเฮ็ดเพื่อความ เอ่อเพื่อความสุขที่เราได้เฮ็ดนะครับยี่สิบห้าต้น องุ่น ยี่สิบห้าต้น ยี่สิบห้าต้นนะครับอืมถามว่า เฮ็ดก็เพื่อพาณิชย์บ่อ่าผู้ซื้อเพิ่นซื้อก็ขายนะครับบ่ขายก็ไปทำบุญไปแจกคนไปนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ เอ่อแค่ว่าอยากปลูกเรามีความรักนะครับมีความรักอยากปลูกอยากเห็นอยากอยากอยากเจอนะครับในสิ่งที่เจ้าของบ่ได้เจอบ่เคยทำน่ะก็อยากทำนะครับ เอ่อปลูกองุ่นนะครับ ถามว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปและฟังคลิปอยู่นี่นะครับต้องการอยากปลูกองุ่น เอ่อว่ามันยากบ่บ่ยากครับปลูกองุ่นบ่ยากดอกครับคือจั่งเราปลูกต้นไม้ธรรมดานะครับบ่เกินกันดอกครับปลูกอิหยังก็คือบ่มันบ่ยากเกินที่ความตั้งใจของเรานะครับ มันสิปลูกอิหยังก็แล้วแต่ก็บ่ได้ยากปานนั้นนะครับบ่ได้เกินความสามารถของคนดอกครับแต่ว่าองุ่นมันต้องใช้เวลาดูแลนะครับ อ่าองุ่นจะเป็นพืชที่ต้องใช้เวลาดูแลเขานำนะครับบ่ว่าจะบ่แม่นว่าสิปลูกแล้วก็ปล่อยถิ้มสามมื้อสี่มื้อมารดน้ำทีบ่แม่นนะครับอันนี้บ่แม่นนะครับ คือกันกับคนล่ะเราเอาเราเอาคนนะเราเอาเด็กน้อยเราเอาลูกอะมามาเป็นตัวยืนตัวตั้งก็ได้นะครับ เอ่อมีการ ให้อาหารเสริมมีการกินอาหารให้ครบห้าหมู่พืชก็คือกันล่ะครับมีธาตุเหล็กธาตุนั่นธาตุนี่คือกันหมดทุกอย่างเลยครับอืมพืชนี่พืชเขาต้องการแบบเดียวกันเลยครับอืมพืชเขาก็ต้องการคือกันกับเรา นะครับฉะนั้นแล้วเรา ถามว่าปลูกองุ่นยากบ่บ่ยากดอกแต่ว่าอ่าเราก็ต้องดูแลเขานะครับเอ่ อ บ่แม่นคือจั่ง อือ คือจั่งต้นไม้ยูคาก็บ่แม่นนะครับ ปลูกมาแล้วก็แล้วแต่มันสิใหญ่ ปลูกในหัวไร่ไปนา คันไร่คันนาอันนี้มันก็บ่แม่นนะครับ อันนี้เราก็ต้องเบิ่งเขานะครับ เบิ่งเขาทาง อ่า ระบบรากนะครับ ระบบรากนะครับ ระบบต้น ระบบใบนะครับ ระบบราก ระบบต้น ระบบใบ ต้องเบิ่งเขานะครับ มีหยังแหน่ ใบด่าง ใบขาว ใบอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ เป็นผงเป็นเพลี้ยบ่ เราก็ให้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญน้ำนะครับ น้ำนะครับ น้ำที่สำคัญน้ำนี่สำคัญที่สุดเลย ก็คือจั่งว่านะครับ ปลูกพืชทุกชนิด ปลูกพืชอิหยังก็แล้วแต่นะครับ น้ำสำคัญกว่าหมู่นะครับ ประเภททุกสิ่งทุกอย่างของการเพาะปลูกของการเกษตรนะ คันบ่มีน้ำก็คือจบแล้วครับ สอง เรื่องดิน เรื่องดินนี่เราบ่เป็นหยังนะครับ เรื่องดินเรา เราสามารถที่จะ อ่า ฟื้นฟูได้นะครับ อ่า เรื่องดินนี่ฟื้นฟูได้นะครับ แต่ว่าคันน้ำนี่ โอ๊ย มันต้องสำคัญที่สุดล่ะครับ การเกษตรสำคัญที่สุดคือน้ำนะครับ อืม การเกษตรก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับ ไอ้เรื่องดินเขาว่าดินเค็ม ดิน ดินจืด ดินเปรี้ยว ดินพวกนี้เฮ็ดจั่งใดให้มันมีดินมีคุณภาพ โอ๊ย บ่ บ่ได้ยากนะครับ บำบัดเอาง่ายนะครับ เรื่องดินนี่ง่ายมากเลยครับ ในการ ในการที่บำบัดนะครับ อืม บ่ได้ บ่ บ่ได้ยากนะครับ เอ่อ ในการบำบัดนะครับ แล้วก็ผู้ลางคนก็ชอบจะถามมานะครับ อืม ปลูกองุ่น อ่า ปลูกองุ่นบ่ใส่ปุ๋ยเคมีได้บ่ อืม เอ่อ อันนี้ บ่ทันได้เคยเห็น <chuckles> บ่ทันได้เคยเห็นสวนใดนะครับที่บ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อืม ปุ๋ยเมล็ดนี่ ถามว่ามีผลต่อ ต่อองุ่น บ่มีผลดอกครับ อืม บ่มีผลต่อสุขภาพเราดอก ผมบอกตรงตรงนะครับ อ่า คันเรามาเปรียบเทียบกับการ กับองุ่น กับ อืม กับข้าวในนานี่ โอ๊ย มันบ่มีผลดอกนะครับ คันซั้น คันใส่ปุ๋ยเคมีผู้คนก็โลกสวยนะครับ เออ โลกสวยว่าต้อง ทำไมต้อง อ่า เกษตรยุคใหม่ไม่ใช้ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี อันนี้คือปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ยทางดิน บ่ได้ มันบ่ได้ไป บ่มีผลอิหยังปานนั้นนะครับ สำหรับ สำหรับต้นไม้ สำหรับสุขภาพเรานะครับ เอ่อ ถามว่ามีผลบ่มีผลดอกนะครับ แต่ว่าคันบ่ใส่ให้เขาก็ เราสิใส่แต่ ผมก็บ่ทันได้ ผมก็บ่ทันได้ ได้ปลูกจักต้นเลยครับที่บ่ได้ใส่ อ่า ผมก็ว่าสิลองเบิ่งว่าใส่เฉพาะฝุ่นนะครับ ใส่เฉพาะฝุ่นนะ อา เอาเฉพาะฝุ่นดินกับฝุ่นขี้วัวนี่อย่างเดียวนี่ ๆ ๆ นะครับ ไปปลูกองุ่นโดยที่บ่ใส่ อ่า ปุ๋ยเคมีจักเม็ดเลยเนี่ย ผมก็บ่ทันได้เฮ็ด แต่ว่าผมอยากสิเฮ็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดอยู่ว่ามันสิได้บ่ มันสิเป็นแบบใดนะครับ อืม ผมอยากปลูกจักต้นหนึ่งอยู่ โดยที่บ่ใส่หยังเลย บ่เอาปุ๋ย บ่เอาสาร บ่เอาปุ๋ยเคมี บ่ฉีดเพลี้ย บ่ป้องกันหยังทุกอย่างเลย เอาธรรมชาติบำบัดเลยนะครับ เอา อ่า ตามที่ผม อ่า เฮ็ดน้ำหมักชีวภาพไว้นะครับ น้ำหมักใบฆ่าเพลี้ย ผมก็ อ่า หมักไว้นะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติเลยนะครับ ผมก็จะลองเบิ่งอยู่นะครับว่าผม ผม ว่ามันสิได้ผลบ่มันจะได้ผลบ่นะครับอ่าก็อยากลองเบิ่งคือกันนะครับ ผมถามว่าก็ มันก็น่าจะได้อยู่นะแต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะได้ผลแบบใดนะครับต้นมันสิใหญ่ปานใดนะครับต้นมันสิเป็นแบบใดเพราะว่าผมเบิ่งแล้วพวกนี้องุ่นตัวนี้ คันบ่ถูกคันบ่ได้ปุ๋ยเคมีคันบ่ได้ใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดคันบ่ได้ใส่สิบห้า สิบห้า สิบห้าลงไปนี่ต้นบ่ใหญ่แหม มันต่างกันนะครับใบบ่เดินแหม <laughs> ยอดบ่เดินแหมผมก็เลยแปลกใจว่าเอ้าคันมันบ่เดินแล้วบ่มีปุ๋ยแต่แต่ว่าคันได้กินปุ๋ยแล้วโอ๊ยพ่อแม่เอ๋ยเดินไวคักปานรถไฟความเร็วสูงอืมนะครับ เออเดินจู๊จ๊าดๆนะฮะอ่าจนว่าเบรกไว้ก็บ่ทันนะครับอันนี้มันมันก็ต่างกันอยู่นะระหว่างปุ๋ยเคมีกับการบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ นี่ ฉะนั้นแล้วผมมาแล้วก็ถามว่ามีผล ข้างเคียงบ่มีผลดอกครับมีแต่ผลดีล่ะครับพืชสิได้ใหญ่อืมอืมผลร้ายบ่มีหรอกครับอืมมีแต่ผลดีนะครับ ผลร้ายบ่มีมีแต่ผลดีเด้อนะครับอืมพืชสิได้ใหญ่ เอ่อคันบ่ใส่มันก็บ่ใหญ่บ่งามนะครับคันใส่ปุ๋ยบ่ว่าสิไปปุ๋ยหยังก็งามหมดนะครับบ่ว่าสิเป็นขี้งัวขี้คน อ่าแต่ว่าคันใส่ปุ๋ยขี้คร้านนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่งามนะครับอืม อืม ใส่ปุ๋ยหยังนี่ประเภทประเภทตระกูลว่าขี้ตระกูลขี้นี่งามหมดนะครับ แต่ว่าคันใส่ปุ๋ยขี้คร้านเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่งามนะครับอืมนี่ นี่มันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอืม นี่นะครับสวยงามครับผมสวยงามนะครับยอดเบิ่งเบิ่งเบิ่งยอดเบิ่งยอดเบิ่งยอดมีแต่ยอดใหญ่ๆใบใหญ่ๆนะครับ ยอดนี่เดินดีคักนะครับโอ๊ยนะครับ ไปอูดูดอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยก็เพราะว่าปุ๋ยนะครับเพราะว่าปุ๋ย อ่าปุ๋ยดีดินดีน้ำดีนะครับคนเอาใจใส่ดีนะครับขี้งัวขี้คนก็งามหมดอืมแต่ว่าขี้คร้านบ่งามนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับผู้ที่ติดตามขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามบ้านองุ่นสวรรยานะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับทั้งเพจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ